สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูพัดศรีจะมารีวิวดอกเข็มที่รีสอร์ทครูพัดศรีนะคะ ดอกเข็มกำลังออกดอกแดงเลยค่ะ วันนี้นะคะ วันที่ 27 พฤษภาคม 2566 ค่ะ เรามาดู ดอกเข็มกันเลยค่ะ ดอกเข็มงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม มาดูดอกเข็มกับครูพัดศรีเลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นดอกเข็มเล็กค่ะ กำลังออกแดง ออกดอกแดงสวยเลยนะคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ มาดูด้านนี้กันค่ะ ด้านนี้ก็ออกดอกแดงงามเลย ยาวเลยนะคะ ยาวเลย เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ เห็นไหมคะ ออกดอกแดงเลย อันนี้เข็มเล็กค่ะ เรามาดูเข็มใหญ่กันค่ะ เข็มใหญ่อยู่เกาะกลางนะคะ เข็มใหญ่ก็งามเหมือนกัน ช่วงนี้กำลังเป็นช่วงของดอกเข็มนะคะ ดอกเข็มออกดอกงามมากเลยค่ะ สวยมากเลย ค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้เจอกับครูพัดศรีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย